สองกรรมสำหรับลูกที่ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ ไม่ปฏิบัติพ่อแม่ปล่อยให้พ่อแม่ต้องอยู่ลำพังอย่างยากลำบาก โดดเดี่ยว เหมือนคนชราที่ถูกทอดทิ้ง เอาไปไว้ในบ้านพักคนชราหรือเอาไปทิ้งไว้กับญาติ จะได้รับผลกรรมอย่างไร สำหรับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในสามัญสำนึก หากวันหนึ่งเราเติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จในชีวิต หรือทำมาหากินเลี้ยงชีพได้ แล้วเราเอาพ่อแม่ไปอยู่ในสถานสงเคราะห์หรือบ้านพักคนชรา อย่างนี้เรียกว่าเลวอย่างไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะฉะนั้นการที่มีสถานสงเคราะห์คนชรามากขึ้นเท่าไหร่ นั่นก็หมายความว่าคนในสังคมไร้จิตสำนึกมากขึ้น มีลูกที่พร้อมจะเอาพ่อแม่ไปทอดทิ้งไว้เยอะมาก เพราะฉะนั้นลูกคนไหนที่ใจดำสามารถทิ้งพ่อทิ้งแม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงบาปมหันต์ที่จะติดตัวเขาไป เพราะลูกของเขาที่เกิดมาก็จะต้องตบตีทำร้ายร่างกายเขา ชดเชยกับสิ่งที่เขาทำกับพ่อแม่ ถูกเพื่อนฝูงหุ้นส่วนโกง ทำธุรกิจอะไรก็ถูกโกง ฉะนั้นอย่าทำแบบนี้ อย่าปล่อยให้พ่อแม่ต้องโดดเดี่ยว โดยการไปทิ้งเขาไว้ตามที่ต่างๆ รู้ไหมว่ากว่าที่พ่อแม่จะเลี้ยงให้ลูกเติบโตขึ้นมาได้นับว่าเป็นเรื่องยากมาก ต้องผ่านอุปสรรคปัญหามากมาย จนถึงวันหนึ่งที่คุณต้องดูแลพ่อแม่ เพื่อแสดงความถึงความกตัญญู คุณกลับอกตัญญูทอดทิ้งท่านได้ลงคอ ทบทวนให้ดีก่อนลงมือกระทำการใดๆ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นลูกเนรคุณ ยามที่พ่อแม่เลี้ยงดูเราให้เติบใหญ่นั้น พ่อแม่ไม่ได้ใช้เพียงแค่เงินเพื่อเลี้ยงดู แต่ท่านต้องมอบทั้งความรัก ความทะนุถนอม ความเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นใครที่ทิ้งพ่อกับแม่ได้นั้นถือว่าเลวที่สุด ตลอดทั้งชีวิตของคุณก็อย่าหวังว่าจะได้ดีเลยครับ ต่อให้วันนี้คุณรวยล้นฟ้า แต่วันหนึ่งคุณก็ต้องอับจน เพราะกฎแห่งกรรมนั้นมีจริง